ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ค่ะ กลับมาจากญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยนะ แต่ดูสิทุกคนสภาพผิวของเราตอนนี้มันค่อนข้างที่จะผิวแห้งดำแล้วก็กร้านมากๆเลย เพราะว่าเราไปตากแดดมานะคะ ในงานวิ่งที่เกียวโตใช่ไหมวันนี้ก็เลยต้องมาดูแลความงามกันสักนิดหนึ่งนะคะ มาที่นี่เลย Lunnara Clinic อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์นะคะ เดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอว่าจะทำยังไงให้ดิฉันสวยขึ้นไปค่ะ ควรทำอะไรกับหน้าดีคะช่วงนี้แบบเริ่มมีร่องแก้มสักนิดนึงแล้วดูดิ
ก็เริ่มอายุเรามากขึ้นเนาะแล้วก็หน้าเราก็จะเริ่มหย่อนคล้อยจากตัว
อืม
ไขมันที่มันฝ่อลงด้วยนะคะก็อย่างวัยของคุณพลอยเนี่ยหมอก็จะแนะนำเป็นตัว Ultraformer ทรี ค่ะของทางคลินิกของเรานะคะ
Ultraformer มันคืออะไรคะ
ก็เครื่องตัวนี้มันจะปล่อยพลังงานเป็นคลื่นอัลตราซาวด์นะคะลงไประดับความลึกตามที่เราต้องการเนาะตั้งชั้นแรกก็เป็นชั้นกล้ามเนื้อ SMAS นะคะก็ช่วยยกกระชับใบหน้าขึ้นค่ะแล้วก็อีกหัวหนึ่งก็จะเป็นหัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหรือว่าลดเลือนริ้วรอยเล็กๆบริเวณใบหน้าได้
ประเด็นคือมันมันเจ็บไหม
อืมอาจจะรู้สึกนิดนึงแต่ว่าเราแปะยาชาให้ก่อนทำอยู่แล้วค่ะ
อืมยกกระชับนะคะริ้วรอยตรงร่องแก้มนะคะ อันนี้ไม่ได้ฉีดนะคะ เราจะใช้คลื่นอัลตราซาวด์ไปกระตุ้นใต้ผิวหนังเรานะคะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตอนทำแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ฉันจะต้องสวยนะคะ เหมือนมีกระแสแบบจี๊ดๆตรงผิวหนังเลยอะ
เหมือนมีอะไร
เลยค่ะโอ้จี๊ดถือว่า
นิดนึงเนาะ
<laughs> จี๊ดหน้าผากเหมือนไฟช็อตอะตอนนี้เราทำครบสองด้านแล้ว
ไปค่ะ
เดี๋ยวมันจะเห็นผลชัด
ก็หนึ่งเดือนจะเห็นผลเต็มที่ค่ะ
หนึ่งเดือนมันก็ ดึงขึ้นขึ้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมตรงนี้มันดูมันดูบางขึ้นเนาะมันดูจางลงใช่ไหมตรงนี้
ใช่ค่ะร่องแก้มเนาะ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ
Ultraformer
ทรีใช่
สาม Ultraformer สามนะคะ โอเคตอนนี้เราก็ทำ Ultraformer เรียบร้อยแล้วนะคะ
อาจจะหลังทำอาจจะรู้สึกหน่วงๆนิดนึงค่ะ
อ่าฮะแต่เขาบอกว่ามันก็จะรู้สึกอ่าจะกระชับขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ
ใช่สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังทำค่ะ
อืมค่ะทุกคนดูหน้านะคะ มันต่างกันกับพวกอะไรนะไฮฟูหรือพวกอะไรยังไงบ้างอะคะ
จริงๆก็หลักการเดียวกันค่ะเนาะขับเครื่องไฮฟูแต่ว่าตัวนี้ก็คือเหมือนมันมีหลายหัวหลายความลึกเนาะอืมก็สามารถลงได้ตามเฉพาะจุดตามที่ต้องการได้แม่นยำกว่าก็กระตุ้นการกระชับของใบหน้าค่ะแล้วก็
อ่าฮะ อ่า
เรื่องการสร้างคอลลาเจนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
โอเคหลังจากนี้เดือนหนึ่งนะคะดิฉันจะหน้าใสเด้งนะคะดิฉันจะสวยนะคะดิฉันจะมีแฟนนะ
เดือนหนึ่งก็จะเริ่มเห็นผล
<laughs> อันนี้เกี่ยวป่ะเกี่ยวป่ะคะคุณหมอ
<laughs> อันนี้หมอไม่ตอบแล้ว
นี่ก็คือ Ultraformer นะคะเจ็บจี๊ดๆนะคะแต่ว่าคุณหมอมือเบามากนะคะก็ถ้ายังไงมาปรึกษาคุณหมอได้ที่ไหนคะ
Lunnara Clinic เลยค่ะ
อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์นะคะก็เดอะซีนชั้นสองนะก็เดี๋ยวดูเขาก็จะมีแบบว่าโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะเลยมากันนะคะเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนมาติดตามผลนะจ๊ะ บ๊ายบาย